ค่ะพี่น้องคะ เพราะชีวิตของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ โชคชะตาวาสนาของคนเราก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วกว่าชีวิตของคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ เธอจะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบาก ผ่านความอดทน มามากแค่ไหนกว่าเราจะมีวันนี้ มื้อนี้เฮาสิมาฟังเรื่องราวดีๆ เป็นกำลังใจดีๆ ของลูกอีสานพลัดถิ่นให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจียวยายลินมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศดี จัดไปเนาะค่ะเนาะนำสิ่งดีๆ อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ก่อนอื่นก่อนที่สิไปฟังเรื่องเล่าการสู้ชีวิตของเมียฝรั่งท่านนี้ เป็นอีหยังที่น่าภาคภูมิใจ ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก่อนเฮาสิไปฟังเรื่องราวของเธอ ยายลินก็ขอทักทายยายังพี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ถึง FC ใหม่ๆที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาส่งกำลังใจ เทื่อว่ายายลินตอบเมนช้าแหน่หยังแหน่ก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อว่าลางเทื่อยายลินเฮ็ดงานหลายแล้วก็บ่ทันได้มีเวลาตอบคอมเมนต์อ้ายน้องจั่งซี้นะคะ ค่ะ โอ้ แดดคือส่องแท้พี่น้องจ้า ค่ะยายลินก็สิย่างเล่นย่างหัวไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้อากาศปลอดโปร่งดีแล้วก็เงียบสงบดีค่ะพี่น้องค่ะ คนบ่หลายปานใดค่ะ ค่ะยายลินมีแนวสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังถึงชีวิตเมียฝรั่งท่านหนึ่งนะคะนะค่ะแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่ให้เรื่องราวมาให้มาเว้าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้มาเว้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สายฝอหลายๆท่านหรือว่ามาดามหลายๆท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศในมุมมองของการสู้ชีวิตและความอดทนต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะเธอเป็นผู้หญิงบ้านนอกคอกนาทั่วไปเนี่ยล่ะพี่น้องยายลินขออนุญาตใช้คำนี้เนาะค่ะเนาะเป็นเด็กบ้านๆหัวไร่ไปนาเด็กชนบททั่วไปค่ะจากที่บ่ประสบสุขกับชีวิตของคนไทยแล้วนางก็เลยเบนเข็มมาจับพลัดจับผลูได้แฟนต่างชาติเนาะค่ะเนาะค่ะโดยความรู้ที่มีติดโตนิดหน่อยค่ะบ่ได้เรียนมาสูงดังนั้นแล้วเราบ่ค่อยได้ภาษาแล้วก็บ่ค่อยได้รู้อีโหนอีเหน่อิหยังต่างๆทั่วไปค่ะพี่น้องคะนางมาเรียนรู้กับ สามีของนางอยู่ในต่างประเทศ มาเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นางมาเริ่มต้นอยู่นี่ค่อนข้างสิยากเอาการค่ะพี่น้อง ยากทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งอาหารการกิน ทั้งสภาพอากาศ ไกลบ้านไกลซอง ไกลพ่อไกลแม่ <coughs> ในจังหวะนั้นไหนจะทนความเหน็บหนาวค่ะ บ่เห็นเดือนเห็นตะเว็นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นางมาสู้ชีวิตอยู่นี่กับสามีของนาง ไหนสิต้องส่งเงินจุนเจือครอบครัวทางบ้านเหมือนเมียฝรั่งทั่วๆไป ที่มีโอกาสที่สิจุนเจือครอบครัวเนาะค่ะเนาะ น้อยหลายก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหาได้ส่ำใด อย่าเฟิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ยายรินหลบคนก่อน ว่าบ่มีคนก็มีคือเก่า <laughs> หลบเขาเจ้าจักหน่อยก่อน ฮอดไสล่ะพี่น้อง ค่ะ ก็มีรายได้ที่สิดูแลเจ้าของ แล้วส่งให้ครอบครัว แบ่งปันให้กับครอบครัวเท่าที่ลาวสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก นางทนความกดดันจากครอบครัว จากคนในหมู่บ้านต่างๆ ว่าได้ผัวฝรั่งเฒ่า ได้ผัวฝรั่งจน ไปอยู่ฮอดเมืองนอกเมืองนาแล้ว อันใดก็ยังบ่ทันได้สร้างได้แปลง นี่คือความกดดันของเราที่เราได้รับอยู่เสมอมาเนาะค่ะเนาะ คนเฮาไปอยู่ใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ก็บ่ทันได้มีอิหยังขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นอันได้ดอกค่ะ คนเฮาสั่วเพิ่นสิสร้างสิแปลงได้แต่ละสิ่งแต่ละอันได้ ใช้เวลาบ่แม่นน้อยๆ ปีเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วชีวิตของลาวอยู่กับความกดดันจากฝั่งทางเมืองไทย แล้วก็ฝั่งกดดันทางต่างประเทศ ด้วยความที่การสื่อสารต่างๆ บ่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ บ่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ลาวก็อดทนเอา โดยความอดทนของลาวทุกอย่าง เฮ็ดให้สามีเกิดความฮักความแพงขึ้นหลายกว่าเก่า เกิดความเมตตาสงสารลาวค่ะพี่น้องคะ ค่ะ จากจุดเล็กๆ ที่เขามีชีวิตร่วมกันมา ก่อร่างสร้างตัว จากความยากลำบากเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากความยากลำบาก จนว่าลาวมามีจุดที่หลายๆ คนอยากจะมี ก็คือได้เป็นเจ้าของ <laughs> ฟาร์มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้เป็นเจ้าของฟาร์มจากจุดเล็กๆ ธุรกิจค่อยๆ ขยับขึ้นทีละนิดทีละหน่อย จากจุดเล็กๆ กลายเป็นจุดที่ใหญ่โต จากฟาร์มน้อยๆก็กลายเป็นฟาร์มใหญ่ จากฟาร์มม้าฟาร์มแกะก็กลายเป็นฟาร์มไก่ฟาร์มงัวฟาร์มควายขึ้นมาจากสองมือสองขาและสมองของสองผัวเมียนี่ที่ก่อร่างสร้างโตขึ้นมานำกัน จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ มีความรู้ นิดหน่อยค่ะพี่น้องคะเราสามารถ ก่อร่างสร้างโต มากับแฟนของเรา ได้ แต่ก่อนเราสิมาอยู่ฮอดจุดนี้ได้ชีวิตของเราก็ผ่านความระทมขมขื่นผ่านวิบากกรรมต่างๆค่ะพี่น้องค่ะผ่านวิบากกรรมต่างๆอีหยังแนวติค่ะคำครหาของคนในหมู่บ้านญาติพี่น้องแน่มึงไปอยู่เมืองนอกเมืองนาอันนั้นก็บ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ เขาสิตั๋วสิต้มมึงแล้วเขาล่อใช้พี่น้องคะเขาล่อใช้เมียฝรั่งหน้าโง่เด้ สารพัดแต่นางสิได้รับรู้สิได้ยินเนาะค่ะเนาะบางครั้งการที่เราจะพิสูจน์อะไรให้คนรอบข้างเห็น หรือว่าให้เขาเห็นความสำเร็จของเราไม่ใช่แค่1วัน2วัน3วันบางคนใช้เวลาทั้งชีวิตกว่าที่เราจะมายืนหยัดอยู่ได้ กว่าที่คนหลายๆคนจะมาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีความสำเร็จในชีวิตขึ้นมาได้เขาใช้เวลาเป็นสิบสิบปีค่ะดังนั้นแล้ว เราก็เก็บคำ ดูถูกเหล่านั้นคำเว้าเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจว่าฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันเลือกที่จะใช้ชีวิตที่ต่างแดนฉันเลือกที่จะมีผัวฝรั่งลำบากทุกข์ยากแค่ไหนฉันก็จะก้มหน้าสู้ หนึ่งเรามีความอดทนเป็นหลัก ให้ตัวเราเองสองเราฝ่าฟันอุปสรรค ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละมื้อสู้เอาจนได้เป็นคนของประเทศนั้นสู้เอาจนได้เรียนใบขับขี่ผ่าน สู้เอาจนได้มี หลักเป็นของเจ้าของค่ะพี่น้องคะเรามีความภาคภูมิใจตรงจุดที่ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งความรู้ไม่มีมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนตัดสินใจเอาผัวฝรั่งมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกถืกตราหน้าว่าหน้าโง่หน้าหยังสารพัดสารเพถืกเขาต้มใส่ล่อใส่ก็ว่าไปค่ะพี่น้องคะเราผ่านตรงจุดนั้นผ่านความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างมาปัจจุบันเราก็มีอย่างที่ยายลินเพิ่งบอกไปนั่นล่ะค่ะโดยความภาคภูมิใจของลูกผู้หญิงคนหนึ่งและที่สุดก็คือเธอมีครอบครัวเล็กๆมีลูกสาวลูกชายที่น่ารักมีสามีที่รักและเคารพและให้เกียรติเธอค่ะพี่น้องคะเราขอส่งกำลังใจให้สาวไทยทุกคนให้สายฝอทุกคนที่เดินทางสายฝออยู่ว่าถ้าเรามีความอดทนอดกลั้นแล้วตั้งปฏิภาณไว้ให้ตัวเองว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้เราจะต้องทำให้ได้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นค่ะและสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ ลาวบ่ได้มาชุบมือเปิบ สมบัติที่มีในปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในปัจจุบันนี้ มาจากสองแรงสองขาช่วยกันสร้างกับสามีของเขาค่ะ จากคนที่ไม่มีอะไรมาแต่เสื้อผ้าคาคิงกระเป๋าเล็กๆติดตัวมาปัจจุบันนี้เธอเป็นเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุด <laughs> อยู่ในประเทศหนึ่งของยุโรป เป็นเจ้าของฟาร์มทำเอง จัดการทุกอย่างเอง ดูแลลูกน้องเป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้งลูกน้อง ให้กับฟาร์มตัวเอง ก็ได้ถือว่าเรามีประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสวยงาม ที่เราผ่านความอดทนผ่านความทุกข์ยากลำบากมาจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องป้องปายพ่อแม่ บุคคลหลายๆคนที่เคยดูถูกเขาไว้ ปัจจุบันนี้ คนเหล่านั้นชื่นชมยินดีกับชีวิตของเขาที่เขาฝ่ามรสุมต่างๆ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเอง สู้มาได้ด้วยกำปั้นตัวเองกับทรัพย์สินเงินทองสมบัติที่มีร่วมกันกับสามี เขาไม่ได้มาชุบมือเปิบของใครทั้งสิ้น แต่เขาสร้างมาด้วยกัน นี่คือความภาคภูมิใจของลูกอีสาน <laughs> เว้ามาฮอดหม้องนี้ยายลินสิไห้ค่ะ ความภาคภูมิใจของลูกอีสานทุกคนนะคะ ที่มาสู้ชีวิตอยู่ต่างแดนนี่ยายลินก็เป็นคนหนึ่งที่ขอส่งกำลังใจให้ทุกๆท่านที่สู้ชีวิตอยู่นี่ ขอให้ผ่านพ้น ทุกๆสถานการณ์ไปได้บ่มีอิหยังที่เฮาสิเฮ็ดบ่ได้บ่มีอิหยังที่เฮาสิผ่านไปบ่ได้ดอกค่ะ แล้วยายลินก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ถึงเจ้าของเรื่องที่ไว้อกไว้ใจไว้วางใจยายลินมาให้ยายลินนำเรื่องราวออกมาเว้าในส่วนหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อปลุกพลังชีวิตให้สาวอีสานสู้ชีวิตในต่างแดน วันนี้เราไม่สำเร็จพรุ่งนี้เราก็จะสำเร็จ ขอให้เรามีความอดทนและก็ตั้งมั่นในการสู้ชีวิตต่อไปค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ยายลินมีมาฝากมาตอนหลายเติบ อาจสิบ่ได้มีอีหยังตื่นเต้นมากมาย แต่แง่คิดของยายลินก็คือ ความอดทนเฮ็ดให้เฮาผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้ สอง พลังลบที่เราได้รับมา เราเปลี่ยนให้เป็นพลังบวก ถือซะว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้เรามีความสำเร็จในชีวิตในวันนี้ สาวนางนี่เรามีความสำเร็จขึ้นมาได้จากพลังลบเหล่านั้นนะคะ ดังนั้นแล้วใครจะดูถูกเราก็ให้เขาดูถูกไป เพราะการที่ เขาได้ดูถูกเราเขาไม่ได้มาอยู่ในจุดที่เรายืน เขาไม่สามารถรับรู้อารมณ์หรือว่าความเคลื่อนไหวหรือว่าชีวิตในแต่ละวันในแต่ละช่วงตอนของเราได้ ดังนั้นจงยิ้มรับกับคำดูถูกเหล่านั้น เพราะคำดูถูกเหล่านั้น คือแรงผลักดันให้เราได้มีวันนี้ค่ะพี่น้องคะ เปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวก เพื่อขับเคลื่อน เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตของเราให้ก้าวไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จอย่างสวยงามนะคะ คลิปนี้ยาวแล้วพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งมาให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปสาก่อน ขออวยพรให้อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนทั้งมาดามต่างแดนก็ดี มาดามเมืองไทยก็ดี สู่ผู้สู่คนขอให้ประสบโชคดีในชีวิต ขอให้มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจปรารถนานะคะ จั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วย พ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ยายลินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย